ค่ะ วันนี้เราก็มารู้จักกับดอกริบบิ้นชาลีกันนะคะ ดอกริบบิ้นชาลี ก็มีหลากหลายสีนะคะ แต่ที่บ้านเลือกปลูกสีชมพูนะคะ กระถางที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี้ก็คือว่าเป็นกระถางที่ ปลูกขยายพันธุ์เพิ่มนะคะ ก็จะได้เป็นหลายกระถางเลยนะคะ อันนี้คือกระถางที่ซื้อมาในร้านขายดอกไม้นะคะ เขาจำหน่ายอยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะ กระถางใบนี้ก็ดูฟูๆย้อยลงมาหน่อยนึง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับต้นริบบิ้นชาลีกันนะคะ วันนี้ที่บ้านก็อยากจะขยายต้นริบบิ้นชาลีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะทำยังไงบ้างนะคะ ตัดนะคะ ก็จะตัดให้มันเป็นทรงวงกลม ที่มันย้อยลงนะคะ เพื่อเราจะเริ่มต้นปลูกใหม่เพื่อการขยายพันธุ์นะคะ อาจจะไม่ย้อยมากแต่พอดีสนใจชอบ ตัดชอบ ปลูกนะคะ ก็ปลูกแล้วก็ชอบขยายไปเรื่อยๆนะคะ ชาลีที่ว่า ตัดออกจาก กระถางที่จะเพาะขยายปลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ นี่คือกระถางที่เราจะปลูกนะคะ แล้วก็จะมีดินสำเร็จที่เราซื้อมา เดี๋ยวเราจะเทดินใส่กระถางเลยนะคะ ก็ใส่ไว้พอประมาณพอดีพอดีนะคะ ไม่แน่นมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปลูกกันนะคะ พอเราได้ดินใส่กระถางเรียบร้อยแล้ว เราก็นำ ริบบิ้นชาลีที่เรา ตัดออกจาก กระถางแล้วเอามา ปัก ลงดินนะคะ ปักลงดินเรื่อยๆนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ก็เสียบปักชำ ริบบิ้นชาลีนี้ก็เป็นลักษณะเหมือน พืชตระกูลของ คุณนายตื่นสายนะคะ เพราะว่าเขาจะ เปราะบางนะคะ พอปักชำพอลำต้นแข็งแรงก็จะ แตกกอเสียบ ปัก ลำต้นลงดินได้เลยนะคะ เราก็จะทำการปลูกนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า จะเต็มหน้ากระถางนะคะ ปลูกให้มันชิดๆ เวลามันแตกกอออกมามันจะได้สวยฟูฟ่องเลยนะคะ เชิญ ดูวิธีการปลูกได้เลยนะคะ ก็จะทำการปลูกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้ฝึกสมาธิไปด้วย ต้นริบบิ้นชาลีเป็นไม้ที่อ่อนแอมากเลย ลำต้นเล็ก เวลาจับก็ จับทนุถนอมนะคะ ไม่ควรใช้แบบมือกดแรงนะคะ ต้องเป็นจังหวะ การปักการเสียบลงนะคะ เรานะคะ เราก็จะได้การปลูกขยายพันธุ์ต้นริบบิ้นชาลีก็เสร็จแล้วนะคะ ในการปลูกในครั้งนี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำการรดน้ำ เพื่อเพิ่มความ ชุ่มชื่นนะคะ รากจะได้จับดินโดยเร็วไวค่ะ ก็ค่อยๆลดลงไป ไม่ต้องลดแรงเดี๋ยวมันจะกระเด็นออกจากดินนะคะ เรามาดู2กระถางนี้ที่ปลูกขยายไปก่อนหน้านี้อะค่ะ ก็ได้ประมาณ 2-3-4 วันแล้วนะคะ ก็ดูสวยงามชุ่มชื่นดีอะค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิป ที่กดติดตามกดไลค์กดชมกันทุกคนนะคะ